สวัสดีครับผมมื้อนี้พาพี่พี่น้องมาเบิ่งครับกะหล่ำดอกครับ สุดยอดมากครับ สวยงามมาก ป๊าดงามอีหลีครับพี่น้องพี่น้องครับ งามอีหลีครับมึงป๊าดนี่กำลังห่อครับ กำลังสิห่อครับ มันครับเพิ่นปลูกป๊าดตัว พื้นที่ก็บ่หลายเด้อครับนี่ พื้นที่นี่ เป็นนี่ครับ พื้นที่ก็ถือบ่ถือว่าหลายเพิ่นใส่สปริงเกอร์บ่ครับหด ใส่สปริงเกอร์หดครับ โอ้สุดยอดมากครับผม นี่ครับเศรษฐกิจพอเพียงครับ มันพอเพียงแล้วได้ปลูกได้ขายบ่ครับนี่ โอ้สุดยอดมากเลย ทางนี้ก็เป็นข้าวโพดครับ ทางนี้ก็เป็นกะหล่ำป๊าดตัวงามอีหลีครับ นะครับ สุดยอดจริงๆเลย ปาดโธ่ปาดโธ่ เบิ่งดู นะครับปาดปาดปาด งามของเพิ่นดีครับเพิ่นใส่สปริงเกอร์หดนะครับ ใช้สปริงเกอร์หดรดนะเนาะ ใช้สปริงเกอร์สปริงเกอร์รดครับป๊าด สุดยอดอีหลีครับ สุดยอดจริงๆกำลังเป็นดอก กำลังห่อครับ อากาศหนาวๆนี่ห่ออย่างดีเลยนี่ อากาศหนาวๆนี่ห่ออย่างดีครับ กำลังห่อกำลังห่อ นะครับเป็นบ่ งาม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  งามครับงามเนี่ย งามแบบสุดยอดเลยครับ นี่ครับ โอ้โหหา หายากครับ ที่ จะมีแบบนี้ครับเนาะ นี่ครับพื้นที่นี่ก็ กำลังสิ กำลังเริ่มสิจับครับ นะครับ กำลังเริ่มสิจับเป็นหัว กำลังเริ่มจับเป็นหัว โอ้สุดยอดมากครับ สุดยอดมากสุดยอดมาก พื้นที่มันน้อยครับนี่เฮ็ดสามแปลงสี่แปลง <coughs> สามแปลงครับพื้นที่มันนี่ มานี่ ถือว่าบ่หลาย แต่ว่าก็เฮ็ดได้ สุดยอดอีหลี เฮ็ดได้ใจเลยครับเห็นบ่ จำเลยครับ งามอีหลี คือเปียงมันจะงามครับ นี่ปลูกที่เกินไป นิดหน่อย แต่บ่ที่นี่สิได้ดีอยู่ แต่ว่าก็ถือว่า สุดยอดเลยครับ ถือว่าสุดยอดเลยอะ ถือว่าสวยงามครับงามอีหลีงามของเพิ่น เบิ่ง กำลังห่อเลย กำลังห่อแล้วครับ กำลังห่อเลยป๊าดตัวงามอีหลีงามอีหลี งามอีหลีครับงามอีหลี สุดยอดจริงๆเลยครับ นี่ ผมอยากปลูกกับเพิ่นเอ้ยยังได้สิเฮ็ดได้เนาะต้องไปหาซื้อพันธุ์มาปลูกครับ ต้องซื้อพันธุ์มาปลูกครับสวยงามมากจริงๆครับสวยงามอีหลีเอ้ากินกับฝากพี่ฝากน้องเพิ่นครับผม